สวัสดีค่ะ Naree Payakorn ค่ะ วันนี้เราจะมาดูคลิป Random นะคะ ในหัวข้อที่ว่า คนนี้ใช่คู่แท้ที่เฝ้ารอและตามหา มานานหรือไม่ คนนี้ใช่คู่แท้ที่เฝ้ารอและตามหามานานหรือไม่นะ คลิปเป็นการดูดวงแบบทั่วๆไปนะคะ ไม่ได้เจาะจงเฉพาะบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะ ก็ดูไว้เพื่อความบันเทิง ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจเนาะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตาม กดไลค์และกดแชร์นะคะ เรามาดูกันนะ คนนี้ใช่คู่แท้ที่เฝ้ารอและตามหามานานหรือไม่ ถ้าถามแม่หมอแม่หมอก็ รอจะเลิกรอค่ะ หาจะเลิกหาแล้ว <laughs> อ่ะ ว่ากันไป จริงๆไม่ค่อยสนใจเรื่องพวกนี้ค่ะแม่หมอเนี่ยประมาณว่าอารมณ์ตายด้านไปนานละ <laughs> อยู่กับแต่เทพเจ้าและสิ่งศักดิ์สิทธิ์และภูตผีวิญญาณ อยู่กับแต่อสูรนะคะทำสงครามแต่กับอสูร มาคนนี้ใช่คู่แท้ที่เฝ้ารอและตามหามานานหรือไม่เดี๋ยวเรามาดูชีวิตคุณสักหน่อยก่อนเนาะ ถ้าใครมาเจอคลิป Random นี้หรือว่าหน้าไพ่สัมพันธ์กับ คลิปนี้คุณก็รับพลังงานไปได้เลยนะคะ มา ดูเรื่องราวชีวิตของคุณสักหน่อยสิ ตั้งแต่เกิดจนป่านชะนี้แล้วเป็นอย่างไรบ้าง The Sun The Sun The Sun อุ้ยตามด้วย8ดาบ เหมือนจะดี4ไม้เท้า10ถ้วย10ถ้วย10ถ้วย Knight of Pentacles คุณ เป็นคนดาวอาทิตย์นำมาเลยคุณอาจจะเกิด วันอาทิตย์ก็ได้นะ หรือไม่ก็คุณอาจจะเกิด คนเป็นราชสีห์เกิดปีสิงห์เกิดธาตุไฟก็ได้นะคะ อันดับแรกมาเลยตัวตนของคุณอารมณ์ร้อนมาก บางคนอาจจะร้อนแบบว่าแม่หมอตอนนี้นะหนูก็ดีขึ้นมามากแล้วนะคือหนูอารมณ์เย็นขึ้นมาเยอะแล้วตั้งแต่ปฏิบัติธรรมแล้วคนข้างๆก็กระซิบว่า อันนี้เย็นขึ้นมาแล้วหรือ <laughs> แสดงว่าอดีตคุณอารมณ์ร้อนมากและที่สำคัญคุณเป็นคน หยิ่ง ทรนงในศักดิ์ศรีมากๆวันนี้แม่หมอพึ่งสอนคลิปลายมือเส้นเกียรติยศไปว่าเกียรติยศแบบไหนที่คนเป็นคนหยิ่งทรนงในศักดิ์ศรีหยิ่ง หวงเกียรติยศและศักดิ์ศรีมากกว่าสิ่งใดนะก็ไปติดตามดูได้นะ คุณเป็นคนที่มีทิฐินะมีทิฐิแรงเป็นคนไม่ค่อยจะยอมใครอะคุณอีโก้จัดอีโก้แรงนะเป็นคนที่มีครอบครัวอาจจะมีครอบครัวขนาดใหญ่ปะ มีพ่อแม่พี่น้องลุงป้านะอาลูกหลานเหลนโหลนอยู่กันเป็นตระกูลใหญ่ตระกูลเยอะนะที่สำคัญคุณหลายๆคนอาจจะเป็นคนเล่นหุ้น เป็นคนพวกเทรดหุ้นนักเทรดหุ้น หลายๆคนอาจจะเป็นคนที่อยู่ในรับราชการเป็นผู้บริหารระดับสูงเป็นเจ้าคนนายคนเป็นคนมียศมีเกียรติยศชื่อเสียงหรืออาจจะอยู่ในแวดวงการบันเทิงก็ได้ แวดวงเกี่ยวกับ อะไรนะ นักร้องนักดนตรีนักแสดงอะไรหลายๆอย่างที่มันโกอินเตอร์คุณ อะไรที่มันโกอินเตอร์บางคนอาจจะเป็นนักสร้างนวัตกรรมที่มาเป็นโกอินเตอร์แล้วสร้างชื่อเสียงให้กับตัวคุณเองหรือวงตระกูลเองเป็นวงตระกูลที่ใหญ่ก็ได้นะคะแต่ว่า ไม่ว่าคุณจะดูฟังดูเหมือนดีเนาะ แต่ทำไมมันมี8ดาบมาอยู่ตรงนี้ล่ะแสดงว่าคุณ ไม่มีอิสระในชีวิตตัวคุณเองเลยอะ คุณเป็นคนที่เหมือนกับต้องทำทุกอย่างเพื่อครอบครัว อยู่แต่ใน กรอบอยู่แต่ในกฎระเบียบข้อบังคับ อ่ะบางคนเกิดเป็นลูกคุณหนูเป็นลูกคุณชายอ่ะแต่ชีวิตจะเลือกใครสักคนในชีวิตเข้ามาในชีวิตตัวเองยากนะ ยากเนาะ ฝ่าด่านพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา ปู่ย่าตายายอย่างเงี้ย กว่าจะผ่านแต่ละด่านได้นี่ยากนะที่สำคัญเหมือนกับว่าถ้าคุณเป็นคนหัวหน้าครอบครัวด้วยแล้วแล้วก็เหมือนกับชีวิตต้องดูแลบุตรหลานบริวารเยอะแยะไปหมดเลยไม่มีอิสระของตัวเองอะ่ะ หรือถ้าคุณมีงานระดับกงสีหรือถ้าคุณเป็นคนมีชื่อเสียง แต่จะไปรักกับคนไม่มีฐานะก็ไม่ได้ จะไปรักกับคนที่เขาฐานะต้อยต่ำต้อยจะไปรักกับแม่ม่ายพ่อม่ายอย่างเงี้ยมีลูกติด ก็ไม่ได้อีกคนที่บ้านไม่ยอมรับ อ่ะ จะไปรักกับคนที่เป็นพ่อค้าแม่ค้าเป็นเกษตรกรก็ไม่ได้อีก มันจะทำให้เสียเกียรติยศชื่อเสียงวงตระกูลอีกอ่ะ คือแบบอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดแล้วมันพันธนาการตัวคุณให้คุณไม่สามารถที่จะเป็นตัวของตัวเองได้อะ คุณอาจจะต้องดูแลการเงินของครอบครัวหรือเปล่า คุณอาจจะเป็นนักบัญชีในครอบครัวดูแลการเงินของครอบครัว แล้วไม่สามารถที่จะกระดิกตัวไปไหนได้เลยวันๆนะจะจ้องอยู่แต่บัญชีของที่บ้านอะไรเงี้ยบัญชีลูกหลานอย่างเงี้ย คือมีพันธนาการที่จะต้องดูแลเยอะแยะไปหมดในชีวิต สภาวะแวดล้อมตัวคุณเหมือนจะดีดีเนาะแต่ในจิตใจคุณมันมีแต่ความอึดอัด ใครเรียกใช้ทำอะไรฉันก็ต้องรีบไปใครมีปัญหาอะไรในครอบครัวฉันก็ต้องรีบไปแก้ประมาณนั้นเลยอะแต่ตัวของตัวเองอะอยากจะมีความสุขบ้างเนี่ย ฮู้มันยากเย็นเนาะมันลำบากเหลือเกิน ติดนู่นติดนี่ติดนั่งอะไรก็ไม่รู้เดี๋ยวพ่อแม่ก็ไม่เห็นด้วยเดี๋ยวลูกหลานก็ไม่เห็นด้วย เดี๋ยวงานก็มาไม่มีเวลาให้คู่เขาก็เลิกกันไปเขาก็ไปหาคนใหม่อีกอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะไปหมดเลยคุณ ยิ่งคนมีชื่อเสียงเด่นดังนะคุณแค่จะ ไปหาคนรักทีกระดิกทีนึงเป็นไงโลกออนไลน์พรึบข่าวสารพรึบรู้กันหมด ไม่มีส่วนตัวตัวของตัวเองเลยอะไรประมาณนี้คุณบางทีก็อึดอัดเนาะ อ่ะต่อสิ1ไม้เท้า2ไม้เท้า <coughs> 8เหรียญ1ถ้วยอ่ะ ราชินีไม้ไม่ว่าตัวตนคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือเป็นใครก็ตามคุณเป็นคนที่อย่างที่บอกอ่ะคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนหยิ่งทรนงในศักดิ์ศรีคุณเป็นคนที่อยู่ได้ด้วยตัวเองหาเงินได้ด้วยตัวเองคุณเป็นโคตรขยันนะโคตรขยันอยู่นิ่งๆไม่เป็นต้องทำงานหาเงินอย่างเดียวนะ ที่สำคัญเวลาคุณดูแลใครคุณรักใครเนี่ยคุณรักด้วยจิตใจที่ล้นจิตใจที่แบบว่า ให้จริงๆไม่ใช่หลอกลวงใครนะคะเป็นคนที่รักใครรักจริงรอใครรอได้10 ปีฉันก็รอได้งานนอกบ้านงานในบ้านฉันทำได้หมดชีวิตคุณนะเหมือนกับว่าคุณกำลังเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์ครั้งใหม่ กับใครสักคนหนึ่งที่เป็นต่างถิ่นแดนไกล แล้วคุณรู้สึกว่าคนคนนี้มาเติมเต็มหัวใจคุณได้อะเขาเข้าอกเข้าใจคุณน่ะค่ะ แม่หมอขอรับโทรศัพท์นิดแป๊บหนึ่ง เอ๊ะลูกแล้วตัวนี้กด stop ตรงไหนแล้วเนี่ย เขาวางสายไปแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยไปโทร <laughs> พอดีมีคนโทรมาแล้ว รับสายไม่ทันมันไปละขออภัยค่ะต่อนะ ปัจจุบันนี้เหมือนว่าคุณน่ะ กำลังได้เริ่มต้นความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลกันแล้วก็เหมือนกับว่าติดต่อสื่อสารกันทางออนไลน์นะคะปัจจุบันอาจจะมีการรอคอยกันอยู่ในความรักว่าเมื่อไหร่มันจะได้แบบชัดเจนกันเสียทีอะไรเงี้ย พยายามที่จะ action ไปแต่ว่าด้วยการงานด้วยภาระหน้าที่มันทำให้ ไปไหนต่อไม่ได้ไม่ว่าจะเป็นตัวคุณหรือตัวเขาก็ตามอ่ะ แต่รู้สึกว่าเจอแล้วแหละเจอละเจอรักของฉันแล้วเจอแล้วเป็นยังไง ต่อ เจอแล้วมันใช่คนที่คุณเฝ้ารอคนที่คุณตามหามานานไหมแต่ในใจมันบอกว่าคือคนคนนี้แหละที่เข้าอกเข้าใจในความรู้สึก อย่างมากเลย รู้ว่าเราต้องการอะไรรู้ว่า เราขาดแคลนสิ่งไหนในหัวใจเขาสามารถที่จะมาเติมเต็มตรงนี้ได้ The Emperor 7ไม้เท้า2เหรียญ The Death The Death 3ไม้บ่งบอกว่า คุณกับเขาเนี่ยเคยเจอกันมาแล้ว และ มันมีเรื่องราวบางอย่างให้เกิดความทุกข์ระทมในใจขึ้นมาระหว่างคุณและเขา คนคนนั้น เขาอาจจะเป็น ผู้บริหารระดับสูงอย่างที่บอกอาจจะเป็นคนต่างถิ่นต่างชาติต่างแดนต่างศาสนาก็ได้นะคะเป็นผู้บริหารระดับสูงอาจจะเป็นทำงานเกี่ยวกับพวกสายการเมืองก็ได้พวกนักแสดงก็ได้เกี่ยวข้องกับคนใหญ่คนโตก็ได้นะคะแล้วก็ทำงานอะไรเกี่ยวกับข้ามชาติก็ได้นะ แล้วรู้สึกว่าในความสัมพันธ์ของพวกคุณเคยทะเลาะกันมา เคยผิดใจกันมา อาจจะเคยบล็อกกันมา เคย หยุดในความสัมพันธ์ชะงักในความสัมพันธ์กันมาก็ได้นะคะ แต่เหมือนความสัมพันธ์นั้นอะ ต่อให้มันเกิดความทุกข์ระทมหรือเกิดความชะงักในใจยังไงก็ตามเหมือนว่าพวกคุณก็ยังติดต่อกันอยู่นะ ยังติดต่อกันอยู่ ยังตัดกันไม่ขาดแต่คุณยังตัดกันไม่ขาด ยังมีการไปไปมามาในพยายามที่จะไปไปมามาในความสัมพันธ์ไม่ให้ความสัมพันธ์มันขาดสะบั้นลง ด้วยอาจจะรู้สึกว่าคือคนคนนี้แหละ คือคนที่ อยู่ในใจอะ คิดตามหาและเฝ้ารอมานานแล้วอะแต่ในความสัมพันธ์ณเวลานี้มันเหมือนกับว่ามันยัง ไปต่อให้สละสลวยให้สวยงามอะมันไม่ได้ถนนยังไม่มีโปรยด้วยกลีบกุหลาบ ถนนมันยังถูกจำกัดชีวิตเอาไว้อาจจะด้วยระยะทาง ด้วยภาระหน้าที่ด้วยสถานะทางสังคมก็ได้นะคะที่มันแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงนี่แหละค่ะ วัยก็แตกต่างกันภาระก็แตกต่างกัน สถานะทางสังคมก็แตกต่างกันนะมันทำให้ความสัมพันธ์มันดูจะไปต่อได้ยากนะจริงๆด้วยเป็นคนต่างถิ่นแดนไกลนะคะโอ้สามถ้วยจริงๆด้วยนะคะเหมือนว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอาจจะมีลูกติดหรืออาจจะมีลูกติดทั้งสองฝั่งแล้วก็ได้นะคะ หรืออาจจะเป็นโสดทั้งคู่ก็ได้ในที่นี้สถานะเหมือนกับว่า มันอาจจะติดสภาวะว่าหลานฝั่งโน้นไม่เห็นด้วยหรือเขาอาจจะติดว่าคุณมีลูกน้อยอยู่แล้วเขาจะต้องมารับผิดชอบคุณแล้วคนในครอบครัวเขาอาจจะไม่รับไง คุณอาจจะเป็นพ่อม่ายลูกติดหรือเป็นแม่ม่ายลูกติดอย่างเงี้ย แล้ว ฝั่งโน้นเขาอาจจะไม่รับหรือคุณอาจจะเป็นคนโสดแต่คุณไม่ได้มีชื่อเสียงมีสถานะสังคมที่ดีเหมือนเขาฝั่งโน้นเขาก็อาจจะไม่รับอาจจะกีดกันไง แต่แล้วมันก็ทำให้พวกคุณแบบว่า เกิดการเข้าใจผิดกันเขาอาจจะไปส่อง Facebook คุณคุณอาจจะไปส่อง Facebook เขาเพราะระยะทางมันห่างไกลกันแล้วอาจจะไปเจอว่าเอ๊ะ ดูเขาจะเจ้าชู้หรือเปล่าดูเขาจะอะไรหรือเปล่าแล้วทำให้เกิดการเข้าใจผิดในความสัมพันธ์หรืออาจจะมีบุคคลที่3เข้ามาจริงในความสัมพันธ์ แล้วมันทำให้เกิดความปวดร้าวในความสัมพันธ์ แต่การปวดร้าวในความสัมพันธ์ถามว่า มันจบสิ้นถึงขั้นเลิกล้างกันไปไหมก็ไม่ มันแค่จบกันไปแต่มันยังมีความสานสัมพันธ์กันตอนกันอยู่อ่ะ ด้วยเขาอาจจะไปคิดพิจารณาแล้วว่าคือยังไงยังไงอ่ะมันก็คือคุณอ่ะมันก็คือคุณก็คือคุณเท่านั้นที่เขาอยากจะให้ เข้ามาอยู่ในครอบครัวของเขา และคุณก็รู้สึกว่ายังไงยังไงก็เหมือนเป็นเขาที่ยังอยากจะให้เขามาอยู่ในครอบครัวของคุณแต่โดยสถานะตอนนี้มันยังติดติดขัดขัดมันยังไปไปมามาอยู่เนาะ อ่ะทีนี้เรามาดูต่อซิว่าถ้า เรื่องราวของคุณมันเป็นแบบนี้มันเป็นแบบนี้ แล้วเรามาดูต่อว่าแล้วมันจะเป็นยังไงต่อล่ะ เหมือนว่าคุณทั้งสองคนต่างรู้สึกว่า ใช่แหละคือคนที่เราเฝ้ารอและคนที่ตามหามานานแล้ว แต่ทำไมอุปสรรคมันเยอะเหลือเกินเราคนที่เฝ้ารอและคนที่ตามหาเนี่ยมันอะไรกันนักกันหนาอะไรเงี้ย แล้วเมื่อไหร่มันจะสมหวังสักทีล่ะแม่หมอ มาต่ออีกสักหน่อยนะ The Sun โอ้โหนี่เมื่อกี้ก็ The Sun ตอนนี้ก็ The Sun นี่เปลี่ยนหน้าไพ่นะเห็นอยู่นะว่าแม่หมอก็สับไพ่เปลี่ยนหน้าไพ่ The Sun 7ถ้วย4ถ้วยน่ะ1ไม้เท้าน่ะ King of Cup เห็นไหม เขาเนี่ยเป็นคู่บารมีคุณนะเป็นคู่ที่ถามว่าเป็นคู่แท้ไหมคือคู่บารมีคุณคู่ที่จะนำความชื่อเสียงนำความร่ำรวย นำสิ่งดีๆมาให้คุณได้อยู่ด้วยกันและชีวิตเจริญรุ่งเรืองอ่ะ เพราะตัวเขาเองมีศักดิ์มียศศักดิ์ มีสถานะฐานะที่มั่นคงมั่งคั่งมีชื่อเสียงร่ำรวยอะคุณแล้วเขาจะนำพาคุณไปอยู่จุดนี้ได้ และที่สำคัญคือไม่ว่าจะมีคนเข้ามาหาเขากี่คนก็ตามหรือมีคนเข้ามาหาคุณกี่คนก็ตามพวกคุณก็ไม่สนใจนะ มันแบบไม่ใช่อ่ะคบไปแล้วมันไม่ใช่อ่ะ มันต้องกระเด็นออกไปทั้งหมดน่ะ พยายามจะตามหาแล้วนะตามหารักคนอื่นแล้วนะ แต่ตามหาไปตามหามามันก็ยังคงเป็นคุณอยู่ดีไง มันก็ยังต้องการเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณน่ะก็ยังคงแบบรอคอยที่จะเริ่มความสัมพันธ์กับคุณนะคะ คนเป็นคนนี้มีพร้อมทุกอย่างนะยกเว้นความรักยกเว้นความรักรักแท้ยังไม่มีคนที่คุณเจอคนที่คุณคุยกับเขาอยู่เนี่ยอาจจะเป็นคนที่อายุเยอะแล้วก็ได้นะคะผ่านประสบการณ์ชีวิตมาเยอะแล้วก็ได้ สี่เหรียญโอ้ The High Priestess The Moon The Emperor มาอีกแล้วนะคะ The Death ก็มาอีกแล้วนะคะ มา เขาบอกว่า มันมีเรื่องของสัมภเวสีเจ้ากรรมนายเวรเข้ามาเกี่ยวข้อง มันมีเรื่องของบารมีลึกลับหรือว่าเรื่องของสิ่งที่มันลึกลับเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยอะค่ะ ไม่ใช่ว่าคุณสองคนอยากจะมีปัญหานะ คุณสองคนน่ะเป็นคู่ในเขาเรียกว่า คู่ในอดีตชาติ เดี๋ยวสักครู่นะคะ เสียงลูกรับโทรศัพท์ให้หน่อยลูกอีเกียง เป็นคู่ในอดีตชาติที่ฟันฝ่าในเรื่องของจิตวิญญาณมาด้วยกันนะตั้งแต่อดีตชาตินะพวกคุณสองคนนะฟันฝ่ามาด้วยกันเหมือนกับว่า ทำงานในด้านของจิตทำงานในด้านของปลดปล่อยพวกภูตผีวิญญาณหรือกำจัดพวกภูตผีวิญญาณก็ดีนะเหมือนกับทำงานด้านนี้มาด้วยกันตั้งแต่อดีตชาติจวบจนมาถึงปัจจุบันนี้นะคะ คู่ของคุณอย่างที่บอกเป็นคนที่มีสถานะความมั่นคงมากแต่ นอกจากอีโก้สูงแล้วนะคะนอกจากหยิ่งทรนงในศักดิ์ศรีแล้วนะยังเป็นคนที่ ขี้หึงขี้หวงขี้กักด้วยนะคือเขาหลงเสน่ห์ในตัวคุณมากหลงไหลในตัวคุณนะคุณเป็นคนที่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณเป็นคนที่สวยลึกลับ คุณอาจจะเป็นหมอดู หรือเป็นคนที่อยู่ในแวดวงโหราศาสตร์ หรือเป็นคนที่มีจิตวิญญาณขั้นสูงก็ได้นะคะ รู้สึกว่าลึกลับจนเขาต้องค้นหาในตัวคุณ แล้วเขาพยายามที่จะเข้าหาตัวคุณด้วยนะคะ ตัวเขาเองก็เหมือนกับว่าต้องพยายาม ฝึก จิต ให้มันถึงคุณนะให้มันเข้าถึงคุณให้ได้ แล้วตัวเขาก็รู้ด้วยนะว่าสิ่งที่พลัดพรากจากพวกคุณ สิ่งที่ทำให้พวกคุณที่ตามหาเฝ้ารอกันมานานและมีอุปสรรคขัดขวาง มันคือสิ่งที่มองไม่เห็น มันคือหน้าที่ที่มองไม่เห็นบางอย่างที่มันยังเป็นอุปสรรคขัดขวางอยู่เหมือนว่าถ้าหน้าที่เนี้ย มันยังไม่จบสิ้นหรือว่าพวกนี้ยังไม่ปลดปล่อยพวกคุณก็ยังยากที่จะมาโคจรมาอยู่ด้วยกันได้อะ ตามหน้าไพ่นี่นะ แล้วหนูจะทำยังไงอะแม่หมอ นั่นน่ะสิ ก็เนี่ยค่ะ นั่งปฏิบัติสมาธิแผ่เมตตา ให้เจ้ากรรมนายเวรเยอะๆเยอะๆนะคะ เมื่อได้เยอะๆแล้วเขาก็จะปลดปล่อยชีวิตของพวกคุณน่ะให้พวกคุณได้ครองคู่กันได้นะ เดี๋ยวเรามาดูต่อนะ เขาขี้หึงขี้หวงขี้กักคุณมากนะไม่ให้คุณไปไหนอะ <laughs> เขารู้ว่าคุณเป็นคู่ของเขา คุณก็รู้ว่าเขาเป็นคู่ของคุณ และรู้ว่าเหตุที่มันยังไม่สามารถติดกันได้ มาอยู่ด้วยกันได้ เพราะว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่ลึกลับมันมาเป็นตัวขวางกั้น คือบารมีมันไม่ถึงกันไง โอเคนะ โอ้โห มาละอะ ตามหัวข้อเราเขาใช่คู่แท้คุณหรือไม่ ใช่ 1,000,000%มา ยิ่งกว่าใช่ แค่3ใบนี้ก็จบแล้ว เขาคือคู่แท้ในอดีตชาติของคุณ เขาคือคู่แท้คู่ twin flame ของคุณคู่ที่ตามหามากันทุกภพทุกชาติคู่ที่ถูกเหวี่ยงออกไปยังไงไม่ว่าจะชาติภพไหนก็เหวี่ยงกลับมาให้เจอกัน ให้ต้องอยู่ด้วยกัน คู่ที่เฝ้ารอเฝ้าอธิษฐานเฝ้าตามหากันมานานนะคะ และคนที่คุณคุยอยู่นี้แล้วกำลังมีปัญหากันอยู่แล้วจิตคุณสื่อถึงกันได้ว่าคิดถึงเขาเหลือเกินเหลือเกินนะ ขาดเขาไม่ได้ไม่ได้คุยกันวันหนึ่งนี่จะเป็นจะตายหรือว่า ต่อให้มันนิ่งเงียบกันไป 2-3 เดือนยังไงใจมันก็ภาวะพะวงคิดถึงแต่เขาด้วยเขาส่งกระแสจิตมาให้คุณได้นั่นแหละค่ะ คนคนนี้แหละคือคู่แท้ของคุณคู่ทวินเฟรมคุณคู่พรหมลิขิตของคุณคู่บารมีของคุณ คู่ที่ เดี๋ยวโชคชะตามันจะพัดเข้ามาหาคุณนะคะเพราะพวกคุณเป็นคู่กันผ่านแบบทดสอบมาเรียบร้อยแล้วนะต่างวัยกันอย่างมากนะ10 20 30 ปีต่างสถานะกันอย่างมากต่างสังคม ต่างกันมากมายแต่คุณเป็นคู่กันอะความแตกต่างพวกนี้ก็ชิวๆก็ต้องถอยไปความเป็นคู่มันต้องมาก่อนถูกปะความเป็นคู่มันเป็นเรื่องของจิตวิญญาณความต่างมันเป็นเรื่องของกิเลสภายนอกที่มนุษย์สร้างขึ้นมาแล้วให้ยึดติดเท่านั้นเองเพราะฉะนั้นอะไรมันจะแรงกว่ากันล่ะมันก็จิตวิญญาณอยู่แล้วสิเมื่อจิตวิญญาณและ โชคชะตามันพัดเข้ามาหายังไงยังไงมันก็ต้องได้ครองคู่กัน ไม่ว่าอุปสรรคจะยากขนาดไหนก็ต้องได้ครองคู่กันครองคู่กันแล้วเนี่ยเห็นไหมเขาเป็นคนเก่า คนรักในอดีตชาติอีกโอ้โหมันตอกย้ำทุกตัวเลยว่าความเป็นคู่แท้คนรักในอดีตชาติคนที่เฝ้ารอและคนที่ตามหามานานจริงๆไม่ใช่ตามหาแค่ในชาติภพนี้นะตามหากันมาตั้งแต่อดีตชาติแล้วคุณไม่รู้กี่ภพกี่ชาติมาแล้วด้วย มาจนถึงชาติภพนี้เนี่ย ถ้าคุณเมื่อคุณได้จรกลับมาเจอกันนะตั้งแต่คุณเจอคลิป Random นี้เนี่ยค่ะหรือใครมารับ พลังงานคลิปนี้คุณก็จะได้เจอคู่ของคุณ วัฏจักรกงล้อแห่งโชคชะตาจะผลักดันเขามาหาคุณนะคะ คุณจะได้ ครองรักกับเขา อย่างมีความสุข ครองรักแล้วเจริญรุ่งเรืองในทุกๆด้านนะ ไม่ว่าจะเป็นการเงินการทองครอบครัวเกียรติยศชื่อเสียงล้วนแล้วแต่เจริญรุ่งเรืองฐานะนี้ไม่ต้องพูดถึงนะคะร่ำรวยเนี่ยดูคุณสิ เป็นเศรษฐีนีเลยอะ่ะคุณจะมีครอบครัวที่ใหญ่โตอ่ะมีสังคมที่ใหญ่โต มีสถานะที่มั่นคง เขาเรียกว่าไงดีล่ะพรั่งพร้อมไปด้วยบุตรบริวาร อสังหาริมทรัพย์และเงินทองนะคะ โอ้ ดีจนแทบจะไม่ต้องมีอะไรบรรยายแล้วอะ เขาคนนี้คือคู่แท้ในอดีตชาติที่ตามหากันมาทุกชาติทุกภพแล้วก็ถูกเหวี่ยงออกไปไม่รู้กี่ครั้งแล้วก็ถูกเหวี่ยงกลับเข้ามาอีกนะคะคนที่เฝ้ารอและคนที่ตามหามาตลอดคือคนคนนี้แหละ แล้วเดี๋ยวนะแล้วเขาจะเดินทางมาเมื่อไหร่ <laughs> ต่ออีกสักหน่อยหนึ่งอะ รู้แหละ โอ้โหสามถ้วยสามถ้วย The Star The Star ห้าดาบคือ โอเค ในความรู้สึกโศกเศร้าเสียใจในความรู้สึกปัญหาทั้งหลายแหละที่คุณเฝ้ารอมานานมันจบสิ้นแล้วนะคะคุณและเขา จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่เริ่มต้นรักสามสัมพันธ์ครั้งใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะอีกครั้งหนึ่งนะโอเค รักที่มันเป็นสามเศร้ารักที่มันเจ็บปวดของคุณนะคะ คุณแข็งแกร่งและคุณก็สามารถที่จะเริ่มต้นสิ่งใหม่ๆได้เขาจะ ติดต่อในโลกโซเชียลมาหาคุณอย่างรวดเร็วและอาจจะเดินทางมาหาคุณอย่างรวดเร็วนะคะ ความเจ็บปวดของคุณนะปล่อยมันไปกับอดีตนะคะปล่อยมันไปกับอดีตเนาะไม่ต้องไปสนใจมันละค่ะ ต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ อย่างที่บอกนะคะว่าคุณเป็นคนที่บรรลุในขั้นที่สูง เขาก็ต้องเพียรพยายามที่จะบรรลุให้ทันขั้นที่สูงเช่นเดียวกันเขาจะติดต่อสื่อสารมาหาคุณแบบชนิดที่ว่าฉับพลันแบบไม่คาดคิดแบบปุบปับ เตรียมรอรับได้เลยค่ะเดี๋ยวเขาติดต่อเข้ามาแน่นอน เดี๋ยวมาดูต่ออีกสักหน่อยดีกว่า หน้าไพ่แต่ละชุดของแม่หมอก็นะจัดเต็มจัดเต็ม เขาจะติดต่อในโลกโซเชียลมาหาคุณก่อนนะคะ คุณเตรียมรอรับเลยนะเตรียมรอรับข่าวสารเลยค่ะ ไพ่ปนกัน <coughs> โหยเป็นคู่ที่สุดยอดมากเลยอะพวกคุณเป็นคู่ที่เขาเรียกว่าคู่อะไรดีล่ะ ถ้าเกิดเป็นสมรภูมิรบสมัยแต่ก่อนนะคุณคิดถึง หนังเรื่อง อันนั้นน่ะ เรื่องอะไรนะ นึกไม่ออก ที่ผู้ชายเป็นนายพลแล้วผู้หญิงก็เป็นนายพลด้วยอะ เดี๋ยวนี้ความจำแม่หมอเป็นปลาทองไปแล้วค่ะนึกอะไรไม่ออก มู่หลานโอเคอุ้ยกว่าจะนึกออกได้มู่หลานอ่ะคุณคิดถึงมู่หลานหน่อย คุณกับเขาว่าเป็นลักษณะคู่กันแบบนั้นอ่ะคือต่อสู้ฟันฝ่าวิบัติแล้วก็มีแบบ วิบากกรรมมาเยอะแล้วก็เป็นอะไรที่แบบคู่ที่แบบอยู่ระดับสูงอ่ะ คู่ที่มีชื่อเสียงอ่ะคู่ที่แบบลักษณะแบบนั้นนะคะมู่หลานนะมู่หลานกับพระเอกอะค่ะสุดท้ายมู่หลานกับพระเอกอะตอนแก่เฒ่าได้กลับมาอยู่ด้วยกันนะคะประวัติศาสตร์จริงๆเนี่ยแม่หมอรู้ค่ะ เพราะองค์เขาเล่าให้ฟังทุกวันแหละมีประวัติศาสตร์เรื่องอะไรบ้างเขาเล่าหมดเลยค่ะตั้งแต่ หนุ่มเลี้ยงวัวกับสาวทอผ้าเนี่ยเล่ามาจนถึงปัจจุบันทุกยุคทุกสมัยประวัติศาสตร์ของจีนเนี่ยเล่าให้แม่หมอฟังหมดสนุกดี ใครอยากฟังเดี๋ยววันหลังจะเล่าให้ฟัง เพราะมันเกี่ยวข้องมาจนถึงยุคปัจจุบันนี้แหละ มาต่อดูซิว่าหน้าไพ่ชุดนี้มีอะไรแถมให้สักหน่อยหนึ่งไหมอ่ะ สี่เหรียญ5ดาบ Hermit 3ดาบ โอ้โห4ดาบค่ะรู้แหละว่า เขาไปพินิจพิเคราะห์ เขารู้สึกผิดนะในสิ่งที่เขาทำไปเขารู้สึกผิดในสิ่งที่เขา ทำให้เกิดรักสามเศร้าเกิดความเจ็บปวดกันขึ้นมาเขาเป็นฝ่ายเสียใจเขาเป็นฝ่ายเสียใจและเขาเป็นฝ่ายที่ไปคิดพิจารณาแล้วนะคะถี่ถ้วนแล้วแต่ยังไงยังไงเขาไม่ปล่อยคุณนะกักคุณเอาไว้นะคะ เขาจะยอมเนี่ยเขาบรรลุละเขาจะยอมทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อคุณ เขาจะทิ้งทุกสิ่งทุกอย่าง เพื่อคุณ เขาไม่สนใจอะไรแล้ว นะ The Star นะคะเขาบอกว่าเขามีอิสระของตัวเองแล้วค่ะ เขาไม่สนใจอะไรอีกแล้วเขาช่วยคนมาเยอะพอแล้วเขาดูแลคนมาเยอะพอแล้วตอนนี้ถึงเวลาแล้วที่เขาจะต้องมีอิสระตามหาหัวใจของตัวเองนั่นก็คือคุณนะคะ เขาจะมาหาคุณแน่นอนคุณไม่ต้องห่วงนะคะคุณแค่รอเขารอคอยเขานะคะ เพราะเขาคือคนที่คุณตามหามานานและเฝ้ารอมานานเป็นคู่แท้จริงๆเห็นไหมเขาบอกว่า เขาอธิษฐานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ตลอดเวลาว่าขอให้คุณรอเขา ขอให้คุณอย่าไปไหนเขาส่องคุณตลอดเวลาส่องในโซเชียลตลอดเวลานะคะ เวลาที่คุณมีใครใหม่เนี่ยเขาจะเข้ามาทักทีจึกทีแบบนี้แบบกักคุณเอาไว้นะคะ ไม่ว่าเขาจะต้องทะเลาะกับคนอีกมากมายเท่าไหร่เขาก็จะไม่ยอมแพ้รอบนี้คือเขาจะลุยอย่างเดียว ลุยเพื่อที่จะมาหาคุณ เห็นไหมจะมีการตัดสินใจครั้งสำคัญในชีวิต ไม่ว่าใครจะมีอุปสรรคขนาดไหน ไม่ว่าระยะทางจะไกลขนาดไหน มันจะไม่ใช่อุปสรรคของเขาอีกต่อไปไพ่บอกบ่งบอกถึงสปิริตของเขาให้ฟังนะคะ ว่ามันหมดสิ้นเวรกรรมของพวกคุณแล้วนะ เขาเฝ้ารอคิดพเน้อฝันหาถึงแต่คุณทุกค่ำคืนนะคะ ความรักเนี่ยมัน เขาเรียกว่ามันร้อนรุ่มอยู่ในจิตใจจนเกินจะทนแล้วนะคะ จนเกินจะทนแล้ว ยังไงยังไงเขาก็จะต้องเดินทางมาหาคุณมามอบความรักหาคุณไม่ว่ามันจะเหนื่อยยากขนาดไหนก็ตามนะคะ และแน่นอนที่สุดว่าคุณและเขา จะต้องได้ครองคู่กัน จะต้องได้มีความสุขสมหวังในชีวิตในบ้านปลายชีวิตร่วมกัน นี่คือสิ่งที่เขาคิดและปรารถนาในใจที่เขาขออธิบายเพิ่มเติมนะ ว่าตัวเขาคนคนนั้นคิดยังไงอยู่ Oracle Card อีกสักนิดหนึ่ง คือไพ่บอกว่าอยากจะให้เล่าความรู้สึกของคนคนนั้นให้คุณฟังหน่อยนะ แม่หมอก็เล่าให้ฟังเนาะ มาดู Oracle Card หน่อย Past life relationship นะคะบอกแล้วว่าคู่รักในอดีตชาติของคุณ คู่คนที่เคยมีปัญหาคู่คนที่เคยแยกกันไปคู่จะเป็นคนเก่าหรือคนใหม่ก็ได้ ถ้าเป็นคนใหม่ก็เป็นคู่ในอดีตชาติของคุณ ถ้าเป็นคนเก่าที่มีปัญหาย้อนเข้ามาใหม่เนี่ยก็ยังคงเป็นคู่อดีตชาติของคุณเช่นเดียวกันนะคะ passion นะคะ คุณจะมีอารมณ์ passion ร่วมกันอย่างมากนะคะอามีไหนละอันนั้นของแม่หมออะ เมื่อตะกี้เนี่ยหายไปไหนละอ๋อไพ่คนละสำรับกันใช่ไหมมันจะมีไพ่ตัวหนึ่งที่ขึ้นThe Lover อะ มัน passion อะคือความปรารถนาแรงกล้าต่อกันนะคุณ Let go of control issue เดินหน้าลุยไปเลยค่ะ ไม่ต้องมีอะไรมาอย่างที่บอกเขาจะเดินหน้าลุย ไม่ต้องมีอะไรมาขวางอีกแล้ว ไม่ว่าจะเจอ ขวากหนามอะไรก็ตาม จะเจออุปสรรคอะไรก็ตาม ลุยเขาไม่สนใจนะคะ เขาไม่สนใจเขาลุยเต็มที่แล้วค่ะ บางทีเขาอาจจะปรึกษากับคนในครอบครัวมาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วคุณก็ควรจะบอกกับคนในครอบครัวให้เรียบร้อย แล้วก็เปิดใจรับเขาเตรียมรับเขาได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาจะพุ่งเข้ามาหาคุณด้วย passion ที่มันร้อนแรงนะคะ เตรียมเข้าสู่ความดื่มด่ำของความรัก romantic feeling กันได้เลยค่ะ เขาบอกแบบนี้ก็อ่านตามหน้าไพ่เลยเนอะนะเขาบอกคุณว่ารอเขาพร้อมแล้ว เขาจะจู่โจมมาแบบกระทันหัน มาแบบชนิดที่ว่าคุณไม่ทันตั้งตัว เพราะเขาจะลุยทุกสมรภูมิเพื่อที่จะมาหาคุณแล้วค่ะ นะ แล้วก็มาดื่มด่ำในความรักกันนะคะ โอเค โอเค รับพลังงานหน้าไพ่นี้ไปได้เลยค่ะ คนที่คุณเฝ้ารอคือคู่แท้ในอดีตชาติคุณ คนที่คุณตามหามานานก็คือคู่แท้ในอดีตชาติของคุณนะคะ จะเข้ามาหาคุณเป็นทั้งคู่แท้ในอดีตชาติ เป็นทั้งคู่พรหมลิขิต เป็นทั้งคู่ทวินเฟรม เป็นทั้งคู่บารมีของคุณ จะมาแต่งงานของคุณ มีอารมณ์รักที่เป็น passion ดื่มด่ำในความรักกันนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการกดติดตามกดไลค์และกดแชร์ค่ะ